สวัสดีครับบ่าวยาวสาวสีสวัสดีครับ มื้อนี้บ่าวยาว กำลังตักขี้มันอยู่พี่น้องขึ้นขี้มันนี่ครับมื้อนี้ ขั้นตอนการขึ้นขี้มันนะครับผม บ่าวยาวก็ได้ ขนขี้มันขึ้น เป็นขั้นตอนการปลูกขั้นตอนแรกนะครับ ขนขี้มันกับพ่อเฒ่า พ่อเฒ่าเฒ่ามันได้ก็บ่ยอมแพ้ดอกพ่อเฒ่าก็ได้ แข็งแรงคักคุณ นี่นะครับ บ่าวยาวก็สิ ขนเข้าไป เทไว้หน้าสั้นนะครับ หน้าสั้นเพาะปลูกนะครับผม นี่นะครับ เทไว้ นี่นะครับหม้อกองไว้ยามนั้นเฮาก็สิ เป็นขั้นตอนการเชียร์นะครับ เชียร์หน้าสั้น ให้มันเสมอกันนะครับ อืม อันนี้ก็เป็นขั้นตอน ขึ้นขี้มันแล้วแล้วนะครับอ่าเราก็มา เคลียร์ให้มันสั่นเสมอกันนะครับ แต่มีสองแต่มีสองคนเขาก็เคลียร์คนละฝั่งค่อยแล้วแล้วอันนี้ พอย่อเฮ็ดไปเรื่อยๆนะครับ ขั้นตอนการเคลียร์หลังจากขึ้นขี้มันเรียบร้อยแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ ขึ้นขี้มันเขาก็เคลียร์ เคลียร์เพื่อที่จะให้หน้ามันเสมอกันนะเนี่ยมันก็ เอาเนี่ยมาตบตบตบนะครับ เดี๋ยวแต่ตอนตบแล้วเดี๋ยวปอย่ออยู่ไทยเบิ่งอีกเทีนึงนะครับ นะครับ หลังจากที่เฮาเคลียร์ให้หน้าพื้นมันเสมอกันนะครับ ปัจจุบันนี้เฮาก็สิมาตบบาดนี้ ตบหน้าพื้นให้มันแน่นนะครับเพื่อที่จะให้ขี้มันเก็บความร้อนได้ดีนะครับ อ่านี่ครับอุปกรณ์ของมาเนาเป็นไง นี่ ตบลงไปบาดนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะครับ พอพอ นะครับหลังจากที่เราตบแล้วก็สิได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ นี่นะครับ นี่เราก็สิได้ชั้น ชั้นเพาะชั้นปลูกนี่นะครับชั้นเพาะปลูก ก็สิได้ประมาณนี้นะครับโอ้ เมื่อยแล้วพี่น้องขี้มันห่อน นี่นะครับขั้นตอนต่อไปบ้านเราก็สิเอา ขี้งัวมาโรยนะครับอันนี้เป็นวิธีมักในโล่งนะครับเพราะว่ามักข้างนอกนี่บ้านเรารู้สึกว่ามัน ส่งกลิ่นรบกวนนะครับนี่นะครับ มักในโล่งบางอย่างสิเรียนมักในโล่ง เฮ็ดแบบได้ครับก็ได้ครับตามความสะดวกแต่ว่าบางอย่างว่ามักข้างนอกมันก็เกิดดีนะครับ นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่ว่ามักในโล่งจะมักข้างนอกนี่ บางอย่างคิดว่ามันจะมีกลิ่นในจักน้อยนะครับเพราะว่าบางอย่างเฮ็ดอยู่ใน ชุมชนอ่าค่อนข้างที่จะอยู่ในบ้านในจักน้อยนะครับ อ่าแมงวันพร้อมมีมีมีแมงวันพร้อมครับมีแมงวันรบกวนนะครับบางอย่าง ก็เลยหมักในโรงนะครับขั้นตอนมา บ่าวยาวสิได้โรย ขี้งัวนะครับหรือปุ๋ยคอกนะครับ มาบ่าวยาวก็สิได้ ใส่ปุ๋ยนะครับหว่านนี่ครับ เบิ้งเบิ้งการหว่านปุ๋ยนะครับ หว่านให้ทั่วๆนะครับ หว่านให้ทั่วๆหว่านให้มันทุกสั้นนะครับ นี่นะครับ นะครับหลังจากที่เรา หว่านขี้งัวแล้วแล้วเราก็สิมาหดน้ำนะครับ หดน้ำให้มันเปียกจักน้อยก่อนที่จะเอาน้ำหมักมาหด แล้วก็ปิดไว้ในโรงนะครับหมักอันนี้หมักในโรงนะครับสูตรหมักในโรง อันนี้หมักข้างนอกครับก็สิหมักคือกันครับใส่น้ำหมักคือกันน้ำหมักที่ว่าบ่าวยาว เตรียมไว้นะครับอันนี้ก็สิหด ให้มันเปียกจักน้อยพอเราใส่น้ำหมักให้มันซึมลงไปในอันนี้นะครับ เดี๋ยวน้ำหมักเดี๋ยวบ่าวเหย้าสิทายเบิ้งนะครับ น้ำหมักบ่าวเหย้าทายเริ่ม บ่าวเหย้าได้หมักไว้นะนะครับนี่นะครับนี่ไหนนี่ เดี๋ยวบ่าวเหย้าพาไปเปิดเบิ้ง หลังจากที่เราหดพอเปียกๆนะครับเอาย่อย ย่อยทั้งขางนิดๆน้อยๆนะครับบ่าวเหย้าก็สิพามาเอาน้ำหมักซีดนะครับ นี่นะครับบ่าวเหย้าพามาเบิ้งน้ำหมักนะครับนี่ โอ้บ่าวเหย้าหมักไปสองคืนสามคืนแล้วพี่น้องอู้ฟุ้งไปไกลใช่พี่น้อง นี่นะครับ น้ำหมักโอ้กำลังได้ทีพี่น้อง นี่นะครับ น้ำหมัก ที่เราจะเอาไปหมักเห็ดนะครับ นะครับอัตราส่วนก็คือบ่าวเหย้าหมักให้มันได้สองโลงเนาะเราจะได้แบ่งออกครึ่งหนึ่งนะครับนี่ครับบ่าวเหย้าเตรียม การแบ่งไว้แล้วนะครับ นี่ นี่ก็คือ กากน้ำตาลหนึ่งถังนี่ครับกากน้ำตาลถังใหญ่ อี เอ็ม ถังใหญ่ถังหนึ่งนะครับปุ๋ยสูตรเสมอ หกกิโลนะครับผมสูตรสิบห้า สิบห้านะครับหกกิโลนี่อัตราส่วนสองโลงนะครับ บ่าวเหย้าก็สิแบ่งออกครึ่งถังก็สิเติมน้ำซะอีกให้มันเต็มนะครับก็สิได้ เอาไปหดอีกเอาไปหดโลงหนึ่งนะครับผมแล้วก็อีก ครึ่งหนึ่งเราก็เติมน้ำใส่เต็มถัง ก็สิไปไปมักข้างนอกนะครับเนาะ นี่นะครับน้ำมักเข้า นี่นะครับบ่าวเหย้าได้แบ่งครึ่งที่ร้อยอันนั้นนี้ยังไม่ทันได้เติมน้ำนี่พี่น้อง อันนี้บ่าวเหย้าเติมน้ำแล้วเรียบร้อยบ่าวเหย้าก็สิ จัดการสูบนะครับ หรือว่าไดเข้าไป สีดแล้วก็บ่าวเหย้าก็สิปิดโล่งนะครับ สีดเสร็จแล้วบ่าวเหย้าก็สิปิดโล่งอบไว้ อบไว้สามคืนนะครับนี่อีกเครื่องนึงก็จะเอามา อบซุปนี่คือกันนะครับสามคืนคือกันนะครับผมอืมแต่เยโอ้ เตะสองนิ้วเร็ว <laughs> เออแล้ว เออโอ้ นี่นะครับ ไว้เงาก็จะได้ สีดแล้วก็ทำการปิดโล่งนะครับ เงาเงาก็ได้อด น้ำมักเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็ปิดโล่งนะครับนี่นะครับขั้นตอนต่อไปบ่าวเหย้าก็สิไป หด นี่นะครับ หด มักข้างนอกนะครับข้างในโล่งกันมักพร้อมกันครับเพราะว่าจีได้ อันนี้จีได้ขึ้น โล่งนี่ครับโล่งนี่มันล่มนะครับที่แหลก เอายาวเลยตีไหม <coughs> นะครับ อีกสามมือ เจอกันครับ นี่นะครับขั้นตอนนี้ก็เป็นขั้นตอน หดน้ำนะครับก้อนนี้จะเข้าไปถึง ขั้นตอนอบนะครับหดน้ำให้เปียกๆจักหน่อยนะครับเพื่อที่จะ ให้ความร้อนมันเข้าไปในขี้มันนะครับให้ขี้มันเจ็บความร้อนแล้วก็ให้เชื้อรามันตายนะครับหรือว่าให้น็อกเห็ดอันอื่นนะครับ ที่ว่ามันจะเกิดก้อนเห็ดฟาง ของเฮาที่มันจะมากินหัวอาหารก่อนนะครับ
ใส่หลายบ่น้ำ
ใส่ให้มันจืดๆจักหน่อยนะครับรู้จักไหมจืดๆนะครับ
จื้นๆเนี่ยบ่
บ่าวเหย้าใส่สาวสีจัดการเลย
มีแต่ใส่แต่ใส่เนาะ
หดน้ำก่อนนะครับ
มันแต่งมาใส่คัก
ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นอบนะครับบาด นี่คือขั้นตอนการอบเห็ดครับผม เมื่อยไรกับโบพิษโบทองไปเนาะพี่น้อง นี่ครับอบใบน้ำ นี่บ่าวเหย้าใส่ ไดโวนะครับซอยเป้านะครับอ่า ผู้ใดมีไดโวกับซอยเป้าเมื่อสิประหยัดฟืน ไปได้หลายนะครับอบนี่นะครับ ต่อยาวต่อออกมา บ่าวเหย้าแนะนำนะครับให้เฮ็ดใส่นะครับถ้าผู้ใดจะเฮ็ดตามให้เฮ็ดใส่เป็นไปได้ให้เฮ็ดใส่ทุกถังครับถังละสามใส่อันนี้บ่าวเหย้าเป็น เป็นอันนั้นแรกครับบ่าวเหย้าว่าท่านมีประสบการณ์เพราะบันไดแต่ว่าดีครับดีดีถ้ามีใส่แบบมีความร้อนดีนะครับ ส่งความร้อนออกมาในทอนะครับ ทอก็ส่งเขาโล่งนะครับนี่คือโล่งเฮ็ด ทอก็ส่งเขาโล่งนะครับ บาดนี้อบจักชั่วโมง นะครับบ่าวเหย้าสิพาเบิ่งนะครับอบทั้งเบิดสามชั่วโมงนะครับแต่ว่า ในสามชั่วโมงนั้นเราต้องมาเบิ่งอุณหภูมิมันก่อนนะครับอืมบ่แม่นว่าบ่แม่นว่าไอน้ำเขาในโล่งเราก็จับเวลาได้เด้บ่แม่นได้ครับ นี่นะครับ อบปุ๊บเฮามาเบิ่งอุณหภูมิมันนะครับอุณหภูมิอยู่ที่หกสิบ ตอนใด เริ่มจับเวลาครับ สามชั่วโมงนะครับ สามชั่วโมง เชื้อราหรือว่าเห็ดต่างๆนะครับเฮาต้องเฮาจังค่อยสิน็อกมันได้หรือว่า อิหยังที่มันจะเกิดก้อนเห็ดฟางนะครับเฮาจังค่อยสิน็อกมันได้พวกเชื้อราพวกหยังมันยังสิตายนะครับ นี่นะครับตอนนี้ก็อุณหภูมิได้แล้วนะครับ นี่อุณหภูมิ นี่นะครับอ๋อเริ่มจับเวลาเลยนะครับ สามชั่วโมงครับ นี่ครับหลังจากที่เราอบเสร็จเราก็ทิ้งไว้คืนนึงนะครับตื่นเช้ามาเราก็สิ มาเปิดโล่งทิ้งไว้นะครับ เปิดโล่งทิ้งไว้ประมาณ สามสิบนาทีนะครับให้อากาศมันเย็นครับเพื่อที่จะเข้าไปว่าน โรยเชื้อนะครับว่านเชื้อโรยเชื้อข้างในนะครับ จืดนิดหน่อยครับเพราะว่าอายอายความร้อนมันเหี่ยนะครับอายความร้อนมันตอนเราอบอายความร้อนมันเหี่ยลงมาข้างล่างนะครับ อ่าเราก็เปิดโล่งทิ้งไว้สักพักนะครับเพื่อที่จะให้อากาศข้างในอากาศเสีย แต่เป็นอากาศร้อนๆนะครับ ออกมานะครับ สองโล่งนะครับมื้อนี้สิว่านเสียสองโล่งนะครับมีโล่งใหญ่กับโล่งน้อยโล่งน้อยนี่มีสามชั้นนะครับ โล่งน้อยสามชั้นนะครับนี่ครับไอเดีย ไอเดียไม่จาก <laughs> คนหาไปทั่วทิศทั่วแดนละพี่น้องนี่นะครับโล่งนี่สามชั้น แต่ว่าสามชั้นอยู่แต่ว่า บ่าวยาวเฮ็ดหนานะชั้นมันกว้างๆนี่จักหน่อยนะครับพื้นที่การปลูกมันหลายนะครับเอาไงรถ อ่าสามชั้นอยู่ก็จริงแต่ว่าพื้นที่การปลูกมันหลาย อ่า นี่นะครับขั้นตอนต่อไปเราก็สิไป ขยี้เชื้อนะครับ นี่ครับหลังจากนั้นเราก็สิมาขยี้เชื้อนะครับ เชื้อเราสั่งมามันก็สิเป็นก้อนนะครับเป็นก้อนแบบนี้นะครับมีสั่งทั่วๆไปนะครับผู้ใดอยู่ใกล้หม้องใดก็สั่ง อ่าตามเพจตามหยังก็ได้นะครับเราก็ เอามาขยี้นะครับ ขยี้มันเป็นแบบนี้ครับแต่ว่าบ่าวยาวเสียเอามาปั้นน้ำครับปั้นอีกรอบนึงนี่ครับ <coughs> บ่าวยาวเสียมาปั้นอีกรอบนึงนะครับเพื่อที่จะให้มัน ละเอียดขึ้นอีกจักน้อยนะครับ บ่าวยาวสิปั้นอีกรอบนึง หลังจากที่เราปั้นเสร็จนะครับมันก็จะละเอียดขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับเพื่อที่จะเราจะไปว่าน ให้มันแบบว่าย้าย ย้ายได้มากที่สุดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เชื้อมันขี้กันหรือว่ามันหนาเกินไปนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เราปั้นแล้วก็สิได้ประมาณนี้นะครับอ่า ละเอียดนี่นี่นะครับ มันมุนนะครับ ตอนต่อไปเราก็สิ ขยายออกนะครับเพื่อที่จะ ปรุงหรือว่าให้อาหารมันเราก็นำไปหว่านนะครับนี่ นี่ครับส่วนผสมมีอย่างแน่นี่นะครับ นี่ นี่ครับอาหารเสริมเห็ดฟางนะครับ หนึ่งโหลต่อหนึ่งถุงนะครับอันนี้บ่าวยาวปั้นบ่าวยาวปั้นสี่โหลนะครับอันนี้ก็สิสี่ถุงนะครับ แล้วก็อันต่อไปแป้งข้าวเหนียวนะครับแป้งข้าวเหนียวอัตราส่วนกับหนึ่งโหลต่อหนึ่งถุงคือกันนะครับ นี่นะครับหนึ่งโหลนี่แบบนี้นะครับหนึ่งโหลแล้วก็ อันต่อไปก็คือห้ามออนนะครับห้ามออน หนึ่งกิโลนะครับต่อหนึ่ง ต่อหนึ่งโหลคือกันนะครับอัตราส่วนบางคนก็ใส่บ่คือกันนะครับบางคนอาจจะมีอ่า เห็ดเงินล้านมาเสริมนะครับอ่า อันนี้บ่าวเหย้าบ่ได้สั่งมานะครับลืม <laughs> เลยบ่ใส่กับบ่ได้เป็นหยังครับเพราะว่าบ่าวเหย้าแต่งอ่าแต่งหนามันไปในโรงแล้วเรียบร้อย นี่นะครับอัตราส่วนมันกันนี้นะครับบ่าวเหย้าก็สิได้เทผสมคนให้เข้ากันนะครับ นะครับหลังจากที่เราได้ใส่ ส่วนผสมลงไปละเราก็สิได้คนนะครับ คนคนให้มันเข้ากันแล้วก็สิได้ นำไปหว่านในขั้นตอนต่อไปนะครับ นี่นะครับหลังจากผสมแล้วก็สิได้ประมาณนี้นะครับโอ้แดดออกแล้วพี่น้อง อืม นี่นะครับเราก็สิเฮาก็จะเอาใส่คุ เพื่อที่จะนำไปหว่านในโลงนะครับ
มันจมอยู่มันนอนอยู่
เอาหอดคิ้วสาวสีดอกบัดนี้โอ้ หุ่นสาวสีก็เฮ็ดเวียกในเฮียนเด้พี่น้องต่างคนต่างเฮ็ดเวียก เดี๋ยวเดี๋ยวก็มาซอยกันนะ ไปเขาโล่ง
ลงเฮ็ดก็ว่าติ
เขาโล่ง <laughs> เออโล่งเฮ็ดเออเอาโอ้ยบอกว่าจบมันก็เป็นขะเม่งขะเม่งในบุญเนาะ
โอ้จืดนะวะ
จืดนะครับเพราะว่าน้ำมันเครื่องมันเหี่ยลงมานะครับตอนเขาอบเฮา บัดนี้เขาก็สิหว่านด้วยนะครับ หว่าน
เอาหินมาใส่ดินมาใส่บัดนี้
เฮ็ดให้มัน ทั่วๆนะครับสาวสีสีหวาน นี่นะครับ เขาทำการหว่าน อยู่หว่านเร็วเลยแม่ละสี
โอ้ยว่าแล้วตัว
นี่นะครับ ทำการหว่านให้มันทั่วๆนะครับอ่า นี่นะครับ หลังจากที่เราหว่านเชื้อแล้วสิได้ประมาณนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือ การ รดน้ำนะครับนี่ นะครับหลังจากที่เราหว่านเชื้อแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็รดน้ำนะครับ รดน้ำเพื่อให้เชื้อมันยุบลงไปนะครับยุบลงไปหากิน สารอาหาร นะครับ ให้ใยมันเดินนะครับให้ย้อย หดแล้วๆเข้ากับว่าเบิ่งว่าใยมันสิเดินดีบ่นะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เฮาหดน้ำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเฮาก็สิมา ปิดโล่งนะครับนี่บ่าวยาวได้หดน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เฮาก็สิมาปิดโล่งนะครับปิดโล่ง ปิดโล่งหน้าหลังไว้นะครับ อ่าเอิ้นว่าบ่มใยนะครับบ่มใยบ่มใยอยู่สามคืนนะครับ บ่มใยสามคืน หลังจากนั้นสิเป็นขั้นตอนตัดใยนะครับเอานะครับอันนี้บ่าวยาวสิปิดโล่งไว้ อีกสามคืนมาเจอกันครับบ่าวยาวพามาตัดใย นี่นะครับ ปิดโล่งที่เรียบร้อยนะครับ เอาละครับสามคืนผ่านไปนะครับ วันนี้เฮาก็สิมาเปิดโล่งตัดใยนะครับเฮามาเบิ่งว่าใยเดินคักบ่ ใยสิเดินงามบ่นะครับ นี่นะครับเปิดโล่งจีบอันนี้โล่ง โล่งใหญ่นะครับโล่งหกสันนะครับ นี่ก็จะเป็นการเดินของใยนะครับนี่เขาเอิ้นใยเห็ดนะครับ เดินหลายเดินหน่อยก็ มีผลนะครับ แต่ก็บ่ใส่ว่าสิเฮาก็สิเบิ่ง ใยเป็นหลักกะ บ่ถูกนะครับ เดินใยเดินหลายก็แสดงว่าเห็ดก็สิเกิดหลายเกิดดีนะครับ นี่ โลกนี่ก็เดินบางๆนะครับ โลกใหญ่เดินบางๆนะครับนี่ นี่ครับสิเป็นใยแบบนี้นะครับ นี่ ลักษณะแบบนี้นะครับ นี่มันก็จะมาโหดน้ำนะครับโหดน้ำคือเขาเอิ่นอาการ การตัดใยนะครับตัดใยเพื่อให้ใย มันยุบลงไปนะครับเรามันนี่ ไม่ก็จะเกิดมาเป็นดอกเห็ดนะครับเดี๋ยวบางอย่างสิอธิบายในขั้นต่อไป อันนี้การเดินของใยโล่งหน่อยนะครับโล่งหน่อยสามสันนะครับ โล่งนี้เดินหนาในจักน้อยนะครับ นี่นะครับโล่งนี้ก็จะเดินหนาจักน้อยนะครับ ใยเห็ดกับใยอ่าขี้งัวขี้ควายนะครับ ผสมกันไปนะครับ ก็อยู่น้ำกันนะครับนี่สั้นกลางนี่สั้นล่างนะครับ โลกนี้เดินค่อนข้างที่จะหลายในจักน้อยนะครับ นี่นะครับ ข้างบนนะครับ นี่ มายากก็สิหดน้ำตัดใยนะครับอันนี้เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับ ครับ เฮาก็สิมาหดน้ำบัดนี้ อ่าทิ้งไว้ก่อนเด้อครับตอนนี้เฮาจะเข้าไปในโรงว่าซั่นเฮาสิ อากาศหายใจเฮาสิหน่อยนะครับทิ้งไว้ประมาณเศร้าเศร้านาทีนะครับ นี่นะครับ เราก็จะหดการตัดใยนะครับ ตัดใย หดน้ำใส่ เพื่อที่ให้มัน ยุบนะครับให้ใยมันยุบลงไปหาอาหาร กิน หลังจากนี้มันก็จะเฮ็ด เกิดเป็นดอกนะครับดอกมันที่ มันจะกลายเป็นดอกเห็ด นี่นะครับ วิธีตัดใยนะครับ นี่นะครับหลังจากบ่าวยาวได้ตัด ใยหรือว่าหดน้ำนะครับ หดน้ำทั่วๆนะครับทั่ว ชั้นเพาะเฮ้านะครับหรือว่าหนานนะครับ นี่นะครับหดทั่วๆให้ถือใยทุมองนะครับ ขั้นตอนต่อไปคือสำคัญมากๆนะครับพี่น้อง ขั้นตอนต่อไปคือสำคัญนะครับคือการเปิดอากาศนะครับนี่นะครับนี่ปัจจัยหลักของเห็ดเลยล่ะครับหลังจาก การตัดใยนะครับเปิดอากาศ จะเปิดอากาศนะครับการเปิดอากาศนี่ก็คือขายกับเป็นสีครับนี่คือ บางอย่างได้เปิดแล้วนะครับโลกนี้ได้ ปลูกไปแล้วนะครับหลายรอบแล้ว สองรอบสามรอบแล้วนะครับแต่ว่านี่นะครับมาถ่ายให้เบิ่ง วิธีเปิดอากาศคือให้ออกซิเจนนะครับเปิด เปิดอากาศจังใดนะครับพื้นที่จังใดนะครับต้องขึ้นอยู่กับภูมิประเทศณตรงนั้นนะครับว่าเฮาสิเบิ่งว่าหัวอากาศเข้าออกตรงใดนะครับ บางอย่างก็สิเปิดข้างตรงกลางนะครับให้มันถือสั้นนะครับให้ถือสั้นกลางนะครับนี่เห็นปะ อืมให้ถือตรงกับสั้นกลางนะครับสามหู้นะครับ นี่นะครับเดี๋ยวบ่าวยาวเปิดอากาศเดี๋ยวบ่าวยาวพามาเบิ่งนะครับว่าการเปิดอากาศของบ่าวยาวเป็นยังไง แล้วก็วิธีการรักษาดูดูแลเห็ดหลังตัดใยนะครับ ละเอียดอ่อนนะครับ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นหู้จัวนะครับนี่หู้จัว บางอย่างก็ได้ปิดที่เรียบร้อยแล้วก็ สิให้หูอากาศข้างล่างนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ที่หูอากาศ ตรงกลางนะครับ ตรงกลางสามหู้นะครับ ตรงกลางสามหู้ ข้างบนหู้หนึ่งนะครับลักษณะการเปิดอากาศบ่คือกันนะครับตามตามภูมิประเทศของบ้านเฮานะครับแล้วก็บ่าวยาวสิให้ข้างล่าง อากาศข้างล่างหนึ่งหู้สองหู้ สามหู้นะครับ ตรงนี้ข้างนี้ก็จะคือกันนะครับแล้วก็บ่าวยาวก็สิมี หู้จัวสองด้านนะครับแล้วก็ข้างบน ข้างบนหู้หนึ่งนะครับ อ่าข้างบนหู้หนึ่ง นี่นะครับ การเปิดหู้อากาศสำคัญตรงไหนนะครับอากาศที่เข้าข้างล่างนะครับ อากาศที่เข้าข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับข้างล่างขึ้นข้างบนนะครับ บางอย่างจะเปิดหู้แบบนั้นนะครับ หน้าหลัง การเปิดอากาศนี่สิเฮ็ดนี่เฮ็ด เฮาออกดอกนะครับถ้าเฮาบ่เปิดอากาศเป็นจังได อ่าถ้าเฮาบ่เปิดอากาศบ่ให้อากาศบ่ให้ออกซิเจนมันเห็ดก็สิเดินใหญ่นะครับสิบ่เป็นสิบ่เกิดเป็นดอกเป็นหน่วยนะครับ นี่นะครับขั้นตอนนี้สำคัญนะครับหลังการดูแล อ่าตัดใยแล้วนะครับอุณหภูมินะครับ ห้ามลดลงถึง ห้ามลดลงถึงยี่สิบแปดนะครับห้ามสูงขึ้นเกินสามสิบสองนะครับ นี่นะครับ อ่าให้อยู่ระหว่างสามสิบ สามสิบ สามสิบเอ็ด ยี่สิบเก้านะครับห้ามห้ามลดห้ามเกินนี่นะครับ นี่นะครับ อุณหภูมิสิพอดีนะครับเห็ดก็สิได้อากาศ นี่นะครับขั้นตอนต่อไปก็คือเฮาก็ เปิดอากาศหน้าหลังนะครับเปิดข้างหน้าข้างหลังนี่เช้าเย็นนะครับเช้าเย็น เช้ากับแลงนะครับ ครั้งละสามสิบถึงสี่สิบนาทีขึ้นอยู่กับ ว่าอากาศมันร้อนมัน เย็นนะครับ หลังจากนั้นเห็ดก็สิเริ่ม เกิดขึ้นมานะครับหลังจากนั้นสามคืนก็จะเห็นดอกเห็ดนะครับเดี๋ยวบ่าวยาวพามาอัปเดต ดอกเห็ดต่อไปนะครับ นี่นะครับผ่านไปสามถึงสี่คืนนะครับ บ่าวยาวกับพามาอัปเดตนะครับว่า เห็ดนอกขึ้นมาบ่นะครับ นี่นะครับ ขึ้นนะครับนี่นะครับ เห็ดนอกก็เริ่มมา อากาศได้เห็ดเริ่มมานะครับผม นี่ เห็นมั้ยเนาะในกล่องเนาะโอ้นะครับ สามถึงสี่คืนนะครับ มาสามคืนแล้ว คืนที่ว่านี่ยังเห็นมาชัดเลยว่าได้มาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะ นี่นะครับ สามทีคืนหลังจากนี้ไป ประมาณสองถึงสามคืน ก็จะได้เก็บผลผลิตนะครับ อ่า ก็จะได้เก็บผลผลิตสันนี่ก็กำลังมานะครับสิไล่กันมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ สิไล่กันมาเรื่อยๆนะครับ ไปเบิ่ง ฟังนี่น้ำนะครับนะฟังนี่ก็มานะครับ ฟังนี่ก็มา สันบนก็ สันบนก็มานะครับ สันทึ่งนี่ กำลังโพนะครับโพนิดๆนะครับ นี่ อ่าครับบ่าวยาวครับอัปเดตอีกโล่งน้อยนะครับโล่งน้อยก็สิมาผม มาพร้อมกันนะครับ นี่นะครับ โล่งหน่อยก็เริ่มมานะครับ เริ่มโผล่มาเห็น เยอะแล้วนะครับสันสองก็ นี่นะครับสันสองน้อยๆขาวๆเนี่ยแมนเบิดนะครับ นี่นะครับ สันนี้ยายยังเดินยายยังเดินคุ้มอยู่หรอก ชั้นสามมีบอชั้นสามก็มีนะครับเริ่มออกมานะครับ นี่นะครับชั้นบน ชั้นบนก็เริ่มแตกเริ่มออกมานะครับเอานะครับคลิปนี้ บ่าวยาวก็ฝากขั้นตอนนะครับ สำหรับคนที่ อยากเห็นนะครับ บ่าวยาวก็ได้จัดทำให้หรือว่าคนที่กดเข้ามาเบิ่ง จนจบคลิปนะครับบ่าวยาวก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกการรับชมนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามอาการเฮ็ดต่างๆเดี๋ยวบ่าวยาวสิเฮ็ดเป็นคลิปแยกออกให้เด้อครับเด้อ การดูแลเฮ็ดการเฮ็ดเป็นคนบ่เฮ็ดหัวดำหัวหยังเนาะ บ่าวยาวกับมือใหม่คือกันนะพี่น้องเอา คลิปนี้บ่าวยาวขอบคุณเด้อครับขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ฝากกด ไลค์กดแชร์ให้บ่าวยาวสาวสีนี่เด้อครับลงนั่นก็กำลังสิตัดใหญ่นะครับ สาวสีสาวสีบ๊ายบายเร็ว